สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์อาชีพที่เกี่ยวกับยุคดิจิตอลนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชมพูนุชพันถันม.6/3 เลขที่ 1 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อศศิชา บัณฑิตภักดิ์ ม.6/3 เลขที่ 6 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวnutnicha prapasawat ม.6/3 เลขที่ 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภัคนันท์หมายมั่นม.6/3 เลขที่ 5 ค่ะ
สวัสดีชื่อศุภกร สุภาพักษ์ม.6/3เลขที่ 8 ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอบถามว่าอาชีพของบุคคลเนี่ยเกี่ยวกับ ดิจิตอลยังไงก็คือเราจะมาเริ่มสอบถามกันเลยนะคะก็คือเออ คุณคนนี้ทำอาชีพอะไรคะ
เป็นอาจารย์สอน วิชาภาษาไทยค่ะก็สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่
อ๋อ
4ปีที่ 5
อ๋อ อาจารย์เป็นทำอาชีพเป็นครูแล้วอาจารย์เนี่ยเออ
เกี่ยวข้องอะไรยังไงได้มีโอกาสได้ใช้
ใช่เกี่ยวข้องยังไงกับเกี่ยวกับดิจิตอลยังไง
ก็ได้ใช้อยู่นะที่บอกว่าเป็นครูเนี่ยก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของดิจิทัลต่างๆเอามาใช้กับการเรียนการสอนในยุคโควิดเนื่องจากว่ามันไม่มีโอกาสที่จะได้เจอนักเรียนตัวต่อตัวถูกไหมก็เลยจะต้องติดต่อสื่อสารผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆซึ่งไอแอปที่เลือกใช้ที่เห็นว่ามันน่าจะโอเคสุดแล้วก็คือเป็นพวก
อืม
Google Classroom
อืม
เราก็จะชี้แจงภาระงานต่างๆในนั้นแล้วก็จะมี
อืม
อย่างเรื่องของภาระงานเงี้ยเราก็จะมีเกณฑ์คะแนนกำหนดให้แล้วก็จะมี deadline วันส่งให้เลยว่าเอ้ยต้องภายในวันไหนอะไรเงี้ยซึ่งถ้าใครส่งช้ามันก็จะขึ้นฟ้องเราก็จะใช้ส่วนนี้แล้วก็
อืม
การใช้ Google Classroom เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปฝากแจ้งหัวหน้าห้องหรือใครที่มันอาจจะมีเรื่องของข้อผิดพลาดในการสื่อสารเพราะว่าทุกคนก็ต้องรับรู้เหมือนกันหมด ก็จะใช้ช่องทาง LINE บ้างเป็นการส่วนตัวถ้าสมมติว่ามันเร่งด่วนจริงๆก็อาจจะใช้ LINE ในการย้ำบางเรื่อง
และ เราแบบว่าใช้แบบเป็นวิดีโอคอลใช้แอปพลิเคชันซูมอะไร
วิดีโอคอลซูมไม่ได้ใช้ไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าก็วิดีโอคอลก็มีบ้าง
อ๋อ อ๋อโอเค ถ้างั้นขอบคุณอาจารย์พลอยมาก
ค่ะโอเคค่ะยินดีค่ะสวัสดี
สรุปได้ว่าอาชีพที่เราเพิ่งสอบถามก็คือเป็นอาชีพครูอาชีพครูเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับ ยุคดิจิทัลก็คืออาจารย์คือใช้สอนในช่วงโควิดก็คือในการใช้ไลน์ใช้ดิจิตอลไลน์ก็คือแล้วก็แอปตรงแอปซูมอะไรอย่างงี้วิดีโอคอลแล้วแล้วก็ประมาณนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ